เป็นหยัง เป็นหยัง
เหงา
เป็นหยังบัด ฮะ?
เหงา บ่มีผู้กอด.
เหงา บ่มีผู้กอด.
ผู้เดียว
โอ้ยเนาะ กะหาติ เฮ้ย ว่าข้าวเหมาอยู่ไสวะ?
นี่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวเอ้ย
หมักข้าวเหมา หมาเฮาตายแล้ว
เอาฉันมาใส่ลูก
เออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ตายเนาะ น้องชายเหงา เบิ่งถามบ่าวอยู่ลูก บ่าวเป็นหยังน่ะ ฮะ?
เจ็บขาอยู่ ไหนสิถามหยัง
ถามบ่าวเด้ บ่าวเป็นหยังน่ะ
บ่
ถามบ่าวอยู่
บ่
บ่าวเป็นหยังคือเหงาคือซึมแท้ สบายดี
เหงาก็ไปอยู่นำเมียตัวเอง
เราบ่มีเมียแล้วนั่นยังเหงา
ถ้ามีเมียสิกอดเข่าเมื่อกี้
ชื่ออะไร เหงา เหงาบ่มีเมียกอดบ่เดี๋ยวนี้นะ จ้า
เอาเลยสาวเอ้ย เอาเลยไปเลยนะ
เอาเมียตัวเองมานำติ
มาแล้ว เอามายัง มือถูกนะ
มือสูงเลย
เอามานอน
เอาบ่เอาเลย
เป็นนางเมียจะบ่เอา
บ่ต้องเอา สบายดี สบายดี
เป็นได้เดี๋ยวนี้นะ
สบายดี
ถ้าเลิกลากับเมียเนี่ยมันเป็นได้เดี๋ยวนี้ คือแบบสะดงสะเลงแท้กับชีวิตสบายเดี๋ยวนี้นะ มันเป็นได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่
บ่ฮู้คือกัน อธิบายบ่ถืกบ่
แม่ม่อนเด็ก
เพราะอันนี้คือบทเรียนเด้ บทเรียนชีวิตเด้นี่นะ
บ๊ายบาย
แต่ตัวที่เฮียนฮู้แบบใดแค่นั้นแหละ
เป็นแบบเฮียนบ่ฮู้
เป็นแบบเฮียนบ่ฮู้
ฮู้แบบบ่เฮียน
ฮู้แบบบ่เฮียน
แม่มา
แม่ลูก
มา อยู่เฮือนนี่นะ กินเบิดสี่ห้าห่อแล้ว
เนาะ อย่ามาตกบนโต๊ะนะลูกเอ้ย
แม่พี่
บ่ บ่ พอได้ พอได้ลูกนะ
เฮ็ดหยังมาม่าน่ะ
มาตีน
บ่ แม่บ่ให้กิน กินแต่มื้อนี้กะพอแล้ว บ่ บ่ หน้าแต่สิบวมนี่เห็นบ่ นี่ไปเอาไข่ไว้ เอาไข่มาทอดไปลูกไป
เอาไข่เจ้าโจม
เอาสามฟองก็ได้ไป สามฟองเด้อ เอาไปหลายแท้ กินได้บ่ ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ตื่นชามตื่น
ตื่นชามตื่นนะ คือจ่อย คือจ่อย ใส่กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
จ่อยแล้ว เราบ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน
กินข้าวเปล่าสิ
โอ้ยเนาะ
กินกับน้ำปลาของ
น้ำปลา
กินกับน้ำปลา
กินข้าวกับน้ำปลา เดี๋ยวพ่อยังจ่อยแล้วจ้ะ แม่นที่มาจ่อยย้อนบ่มีเมียกอดนะ
มา เอามา
จ่อยกินข้าวกับน้ำปลา โอ้ยเนาะ
เบิดส่ำนั้น
บอกไม้ลูกไปหาทำคอมันน่ะ
สี่ห้าฟอง
บ่ได้แม่นสามฟองไหน เอาสี่
คือดื้อแม่แท้
มาบอกโหดแม่สาม บ่ บ่ให้
คือดื้อความแม่แท้
อ่ะ สองสามฟองยังบ่อิ่มบ่
เนาะ มา มา เจ้าแม่
ฮะ เฮ้ย เก็บไว้ได้เฮ้ย ได้เงินบ่ได้ บ่ได้ ไปเสียค่าไฟอยู่นี่นะ เออ มาเก็บมื้ออื่นมันนี่จ่ายเพิ่นได้นี่นะ
ค่าไฟกำลังล้านแล้วได้ข่อยน่ะ บ่ได้คิดว่านี่ได้
เตรียมไว้ 100,000 น่ะ มื้อสิพออยู่ 100,000
โอ้ ได้ค่าไฟนี่แม่พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเอาโลเท่าใดยังบ่ได้ถามเพิ่นอยู่
เอาเอง เอาเอง เอามาที่กระเป๋า
จักเพิ่นคิดหน่วยเท่าใดเนาะ
เอามา
เจ้ายังว่าเหงา บ่มีเมียกอด ข่อยเลยซึม บ่มีเงินจ่ายค่าไฟวันเดือนหน้า <laughs> มา 20,000 เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บวันที่ 24 25 นี่ข่อยติ ซึมนะข่อย
คือกันนะ ถ้าว่าเหงาทั้งบ่มีเมียน่ะ เหงาทั้งบ่ได้ใช้เงินนะ
โอ้ยเนาะ
แม่
ใช้เงินบ่เป็น
นี่แหละจะใช้เงินบ่เป็น
ก็นี่มันบ่มีให้ใช้
แม่
บ่ต้องใช้หรอกจ้ะนะ กินข้าวกับน้ำปลายังบ่ได้เปลืองแล้วอะ
บ่ได้เปลืองเนาะ
เนาะ กินข้าวกับน้ำปลาอยู่เนาะ
แดง
น่ะ มันเซ็งติ
เออ โคมเจ้าบ่มีบ่ ไปหาการเขียนมาปิ้ง
บ่หากินบ่มา
กินบ่มา
ลายตายังโคมบ่ได้
กินแต่เกลือบ่
เกลือบ่ เกลือกินอยู่เกลือ
หามาอันตัวนี้ ยังหนูสิเอาเงินไปให้บ่าวบ่
บ่ได้ลูกหลานเอ้ย เก็บไว้ก่อน
แม่จะสิเอาเงินไว้จ่ายค่าไฟ
ค่าไฟเดี๋ยวนี่เงินอยู่แสนนั่นน่ะ
แม่บ่าว บ่าวว่า มา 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 บ่าวว่า
เป็นลูกสาวเจ้าเห็นยังบ่นำนี่ เฮ็ดได้หัวเราะได้วะ อย่าจะใช้กันลูกล่ะ
อย่าไปเอาอ้างว่าไว้ อย่าอ้างว่ามา ขอ ขอ ขอ
นี่ นี่ นี่
เห็นหน้าขาวไว้ขอ ขอ ขอ
ก็เลยเห็นหน้าขาวว่าไงเป็นสาวแล้ว
เป็นสาว ไอ้เป็นสาวแฝดแม่นอยู่ เป็นได้สาหายหน้าตะกร้าดำได้
ยังดำนะ
ยังบ่ทันดำติ
บ่ดำจะกี้เห็นนั่นนกกุ้งนกก้าแล้วแม่นบ่
มันแดด
เจ้าแล้วบ่ได้ดำ แต่ทางแม่เจ้าดำได้ ยัง ป้าว่าเห็นนกก้าเลย
เออ นกก้าหน้าใครสั่น
ฮะ
ห
น้ำหมู
มูแล้วบ่
น้ำหมูแล้ว
มีสตอรี่ได้
เอามา เอามาเงินน่
ะ อย่า อย่า อย่า
เอาขึ้นบ่ได้ บ่ให้เด้
แม่เอามา ของเอื้อย
ป่ามุนทา
เนี่ยนี่ตัวบ่ได้ลำก็ไปหารับจ้างติ วันละ 150,000 ผู้เธอ
หารับจ้างดำนาไป
แม่เอามา กระเป๋าสิทาสติ๊ก
เพิ่นว่าวันน้อยจ้างวันละ 300,000 บ่ได้
แม่สิทาสติ๊ก
วันละ 300,000
มันน้อย ปาด
มันน้อยจ้าง 300,000
วันเฮาสิกล้าบ่เคยใช้
ไปแม่ไปหาเงินรับจ้างดำนา
มื้อละ 300,000 บัว
เอาสติ๊กแม่
มื้อละ 500-600
เอ้ย คำข่อยบ่ยากลูกข่อยนี่นะ ข่อยไปแล้วเว้ย ตะลันตะลันได้ข่อย
ขนาดเฮาไปดู
เปลวได้แล้ว
เจ้ายังไปตามหา
ได้แล้ว เปลวได้แล้ว
ตามแล้วเนาะ เข้ามาลูกตาม
เจ้าน่ะต้อง เฮาน่ะไปดำนา เจ้าก็ไปดำนาอยู่บ้านนอก
ตาม
เจ้าต้องเปลี่ยน เจ้าต้องเปลี่ยนนี่กันติ
เขามีคนเฝ้าลูกแล้วผู้ใดสิไปงานเย็บผ้านำหมู่ผู้ใด เดือนละ 3-4-5 ล้านเนาะ พอเฮ็ดแล้ว ยังบ่ตื่นอีก เว้าขนาดนี้ เป็นได้อยู่นี่ฮะ ยังซ้ำแฮงอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ ยังซ้ำแฮงอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ยังบ่มีคนมารักษาบ่ใจเลย
ยังอยู่ ท่านสิพาไปทางงานตัดเย็บอยู่
อาจจะเงียบก็ไปหางานตัดเย็บติ
ให้ผู้สาวมาเย็บเสื้อผ้า เสื้อผ้ามันขาวอยู่
บ่ให้เด้
บ่ให้
คำว่าเอื้อยเด้อบัว
ก็สมมุติ
บัว สมมุติเด้อบัวเด้อ
เอา
คำว่าเอื้อยเป็นผู้สาว เอื้อยเป็นผู้เดียวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งคืออันเขียดตะปูจ้อยได้ เขาเบิ่งคือสิล่มนะ ยันดูแลเขาบ่ได้ ผู้สาวยังบ่มอง คำว่าแนวนั้นได้ คำว่าเป็นผู้สาว อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน
นี่ ลูกเจ้า
ของเปลว ของเน่
ผู้สาวซุมื้อนี้นะ เขาเจ้าต้องการคนดูแลเขาเจ้าได้ได้ซุมื้อนี้นะ
นี่ไข่
คำเบิ่งสภาพเจ้าได้เบิ่งคือสิยาก คือสิยากอยู่ ดูแลเขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าบ่สนใจหรอก
พอกิน
นะ ต้องถามไอ้นุ่นนะนุ่นเนาะ ความรู้สึกผู้สาวเป็นจั่งใด ต้องการคนมาดูแลนี่นะ บอกเพิ่นแน่นี่ บอกเพิ่นแน่ คือโตเป็นผู้สาว คือความรู้สึก ตัดเอาเลยบ่ ตายหัว
บ่ได้คิด บ่คิดเลย
ตัดก็ตัด
ເຫັນໜ້າຕັດໄດ້ບໍ່? ເອົາຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຜູ້ສາວຊະ ຢາກໄດ້ຜູ້ຊາຍແບບໃດ? ຄືປັດຈຸບັນຊຸມື້ນີ້ນະ ໂລກແວດລ້ອມມັນບໍ່ຄືເກົ່າຈັ່ງຊີ້ນະ ຕ້ອງການແບບໃດ? ຄືຄົນສະໄໝກ່ອນນີ້ບໍ່? ຄືຄົນສະໄໝກ່ອນຕ້ອງການໄຖນາໃຫ້ ດຳໄຮ່ດຳນາບໍ່?
ຫາເງິນເກັ່ງ.
ແຕ່ຊຸມື້ນີ້ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ຖ້າເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນຄືແຕ່ກີ້ນະ.
ຫາເງິນເກັ່ງຊຸມື້ນີ້ນະ.
ສະເພາະແບບແວດລ້ອມແຖວບ້ານເຮົາໃນເມືອງເຮົາຊື່ໆ ແຕ່ທາງອື່ນນະບໍ່ຮູ້ ແຕ່ໄວລຸ້ນແຖວແບບສະຫວັນນະເຂດນີ້ແມ່.
ແຕ່ມາກໍເປັນເສົາຫຼັກຄອບຄົວນະ ແມ່ນວ່າຊິມານອນໃຫ້ເບິ່ງກໍຈົ່ມໆໆໄດ້ ມາໃກ້ກູໄດ້ແລ້ວ.
ຈະບອກ ຊຸມື້ນີ້ນະ ນຳໜ້າຫຼືເງິນ? ເງິນຄືນຳໜ້າ ຊຸມື້ນີ້ນະ ຄວາມຮັກມັນຍາກນິດໜຶ່ງ ຄວາມຮັກນະບໍ່ມີກໍໄດ້. ຊິມາອ້າງໃຊ້ເງິນ 500 ເນາະ.
ມັນຫາຄູ່ຢູ່ເນາະ.
ກໍຍັງບອກຄືອີນຸ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວ ຄັນຊິຫາຄູ່ກໍໄດ້ ຕັດອອກໄປເລີຍ ທາງຜູ້ສາວເຂົາກໍຮູ້ສຶກວ່າ ຄັນວ່າເຫັນສະພາບແບບນີ້ນະ ຜູ້ບ່າວແບບນີ້ນະ ຫຍັງເນາະນີ້.
ເອົ້າ ລູກຍ່າງຢ່າຕົກເດີຫາລູກ.
ເບວ ຖ້າເຈົ້າໃຫຍ່ເປັນສາວນີ້ ເຈົ້າຕ້ອງການຜູ້ບ່າວແບບໃດລູກ?
ບໍ່ ບໍ່ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວ.
ບໍ່ຢາກໄດ້ເລີຍບໍ່ລູກ? ແລ້ວຖາມເອື້ອຍເປວເອີຍ ສະເປັກຜູ້ບ່າວໃນອະນາຄົດ ຢາກໄດ້ແບບໃດ?
ກ້າມໃຫຍ່ໆ.
ຂອງຂ້າມັນກໍໃຫຍ່
ເອົາແບບໃດລະ?
ເອົາແບບ
ແບບມີຊິກແພັກ ຫົວບໍ່ຄິດໄດ້ໂຕ ຂະໜາດຫຼານຍັງມັກຄົນມີຊິກແພັກ ໂຕບໍ່ມີຊິກແພັກ. ເອົາຄວາມຄິດໄວລຸ້ນຂຶ້ນໃໝ່ນະ ເບິ່ງວ່າຄວາມຄິດເຂົານະ ຈະເປັນຫາຜູ້ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາ ເປີດມາສຸດເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃຊ່ ໄອ້ມີການມີງານນະ ຊິໄປຫາທຳງານຢູ່ບໍ່ນີ້? ໄປບໍ່ ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນະ? ໄປຢູ່ຕິ?
ນີ້ງວຍມາຕັນເລີຍບາດ.
ສະພາບເບິ່ງຫັ້ນ. ອັນນີ້ຄືບ່າວບົວພາລຸນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍອາດຈະຖາມວ່າ ບ່າວພາຄືບໍ່ເຫັນຖ່າຍຄລິບວ່າຊັ້ນ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຫັນຖ່າຍຄລິບ?
ຖ່າຍບໍ່ເປັນ.
ຮະ?
ຖ່າຍບໍ່ໄດ້.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ?
ລືມ.
ເອົ້າ FC ເຈົ້າຖາມມາ ບ່າວບົວຄືບໍ່ຖ່າຍຄລິບວ່າຊັ້ນ. ເອະ ມັນກ່ຽວກັບບັນຊີເຈົ້າບໍ່ ຫຼືໃດ?
ບໍ່ກ່ຽວກັນຢູ່.
ຕອນນັ້ນມັນເປັນບັນຊີເງິນ ໄອ້ບັນຊີເມຍເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃຊ້.
ເອີ ຕີມັນໂລດ. ອັນນັ້ນໄມ້ແຊ່ແລ້ວລູກ ໄມ້ແຊ່ແລ້ວລູກ.
ມາ ມາກັນ.
ສະຫຼຸບແລ້ວແຕ່ລະມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວບົວເພິ່ນ ຖ້າເມຍປ້ານີ້ເສຍເສັ້ນ.
ຫຍັງນະ?
ເສຍເສັ້ນເສຍຖອຍເລີຍ.
ເອົາໄປເສຍໃຫ້ກໍໄດ້ ເອົາໄວ້.
ພໍດີອຸ່ນຍັງວະນະ ໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ໄປຖາມແລ້ວກ່ອນ.
ໄປນຳບໍ່?
ເອີ ໄປ.
ດຽວຄິດເບິ່ງ.
ແມ່ ເຄື່ອງແຕ່ງໜ້າເຈົ້າເລີຍ.
ເອີ ຢູ່ໃນ
ຢູ່ໃນກະເປົາແມ່. ໄປເບິ່ງກ່ອນ ແມ່ນບໍ່ດີແລ້ວຄືອູດຍຸງຄັກແທ້.
ໂອ້ ໄປ
ມືດແທ້. ບໍ່ແມ່ນອູດຍຸງຕິ ຄົນຕິຊິຕາຍຫາ. ໂອ້ ອູດຍຸງຫະ ຢາຈຸດກັນຍຸງເຮືອນຂ້ອຍກໍມີຢູ່ດອກ ບໍ່ອູດຄົນຫູຄຸ້ມ. ມື້ນີ້ ນີ້ ລຸງນີ້ເຮັດຫຍັງນີ້ ເບິ່ງແດ່ ເພິ່ນນະ.
ໂອ້ ມັນຊິໄດ້
ແມ່ໄປພາໄດ້ຫະ
ບາງຫຍາດໄດ້ເນາະ ລະວັງບາງຫຍາດໄດ້ນີ້.
ຕູ້ລະນອນແລ້ວມັ້ງ.
ລະມາແຕ່ຫາໝໍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍນະ ລະນອນເບິ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ ໄປ ຈະໄປເຮັດຫຍັງ ພໍດີກໍໄດ້ ໄປຖາມເບິ່ງອາການທາງແມ່ລາວເປັນແນວໃດ.
ເຂົາມານອນແຫຼະ.
ໂອ້ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ເຈັບໃນທ້ອງ.
ເອີ ເຈັບໃນທ້ອງ.
ໄປຊະປະ.
ມື້ອື່ນມາຖາມເພິ່ນ.
ໂອ້ ເນາະ ໄປ ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອແລ້ວເຮົາກະ ຄ່ຳມືດແລ້ວ ເມືອແລ້ວເຮົາກະຄ່ຳມືດ.
ແມ່ ຍ່າງຄ່ອຍ
ຍ່າງຄ່ອຍ
ຍ່າງຄ່ອຍ.
ໄປ ໂອເຄ ສະນ້ອງພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ແມ່ນ້ອງເປວກໍຂໍລາກ່ອນເດີເນາະ.
ໃຊ້ບາດ
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຄືເກົ່າຄືເດີມ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຊ່ອງແມ່ນ້ອງເປວມາຕະຫຼອດເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.